สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ กับช่องราชารถตู้นะ พามาดู Commuter หลังคาสูงสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางนะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะครับ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนัง 3 แถวหมดแล้วนะครับ เบาะหนังทั้งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ภายในบุหนังให้เรียบร้อยหมดแล้วกล้องหน้ากล้องหลังมีให้จอกลางมีให้จอ Android มีให้นะครับสำหรับคันนี้ล้อแม็กก็มีให้นะครับ ต้องบอกว่าเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะ ได้คันนี้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับ ราคาหน้าป้ายนะ หากโทรมาตอนนี้เลยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาภายในอาทิตย์นี้นะ ผมลดให้เลย 40,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ถ้าเอาดอกเบี้ยถูกๆนะ ผ่อน 72 งวดนะ 5.99% นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 กลางๆนะครับสำหรับคันนี้ท่านใดหาอยู่เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะอยู่ต่างจังหวัดเห็นแล้วอยากได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากไม่สะดวกรับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ คิดเงินตามระยะทางนะครับ ได้ดูคลิปนี้กับผมนะครับป๊อปเพชรยนต์นะกับช่องราชารถตู้นะเหมือนได้ดูรถด้วยตนเองเลยนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักนิดนึงนะครับ มาดูกันนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆนะคันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าก็ได้นะครับ เอารถไปวิ่งงานวิ่งใช้กันสัก 90 วันนะ แล้วค่อยผ่อนปีหน้าเลยก็ยังได้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ นี่สวยๆนะครับ ตาปั๊มนะปั๊มลึกๆเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ ซุ้มด้านในนะครับ ซีลเดิมๆซีลทางมะพร้าวสีไข่ยังอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมๆเลย สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าสีสวยเสมอกันเลยนะครับ ที่สำคัญนะฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนฝาบางๆ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับ หัวน็อตทั้งสองฝั่งไม่มีการแกะการไขเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะ โครงสร้างด้านหน้าต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ รอยมาร์กสีแต้มสีของ ตัวรถนะครับของอุปกรณ์ต่างๆนะมีให้เห็นครบเลยนะครับ เด่นชัดแบบนี้เลยนะครับรถทางเพชรยนต์เรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีกับไมค์กอไม้ไม่มีกับสีไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะ ที่สำคัญนะกระจกบานหน้าก็ยังเป็นของโตโยต้าอยู่เลยนะครับ นี่กระจกต้องบอกว่าเป็นโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ป้ายภาษีปี 67 ไปเลยนะครับ หมดปีหน้าเลยนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะ สีดำไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพับและปรับไฟฟ้านะครับ standard ของเขาอยู่แล้วนะครับกระจกสีดำแบบนี้นะผมให้ดูกันชัดๆดูกันเต็มๆคันนะนี่ผิวพรรณนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับรถน่าใช้รถพร้อมใช้นะมีม่านมาให้นะมีฟิล์มมาให้หมดแล้วรอบคันนะฟิล์มประมาณ 40% ได้นะครับมองจากตาเปล่าตรงนี้นะมือเปิดได้เป็นสีดำนะครับล้อแม็กก็มีให้นะแม็กโตโยต้าเลยนะครับแม็ก6รูนะครับนี่รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง215 70 R15 นะครับตัวยางได้เป็นยางปี 2020 นะระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสนะครับคู่หลังได้เป็นดัมนะยางปี 20 นะดอกยางหนาๆร่องยางลึกๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับนี่สภาพยางนะยังนิ่มๆอยู่นะนี่ มาดูภายในกันสักนิดนึงนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับด้านในนะไม่มีรอยผุก่อนเลยคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับตาปั๊มนะยังอยู่ให้เห็นเด่นชัดเม็ดอาร์คคมๆนะครับสีสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับการันตีให้อยู่แล้วนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรถทางเพชรยนต์เรานะคัดเกรด A คัดคุณภาพทุกคันนะครับมาดูกันนะครับนี่ สีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขแผงประตูไม่มีช้ำผ้าม่านมีให้ฟิล์มมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับโครงสร้างด้านหน้าหัวน็อตซอกประตูนี่ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยละอองสีเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางคอนโซลไม่แตกไม่ร้าว ไม่เสียหายแต่อย่างใดนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆครบจอ Android มีให้นะครับกล้องมองหน้าหลังมีให้ครบๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปดูฝั่งคนขับสติกเกอร์หุ้มนะครับที่บังแดดนะยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับความสดความใหม่ของเขานะครับคันนี้เบาะได้เป็นเบาะผ้าขออภัยเป็นเบาะหนังโหเห็นกันจะๆแบบนี้ยังบอกเบาะผ้านะไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมขออภัยด้วยเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้มาดูโครงสร้างกันสักนิดนึงนะครับจริงๆแล้วนะครับรถเพชรยนต์เราคัดเกรดคัดคุณภาพอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมเป๊ะแน่นอนนะครับเม็ดพวกนี้เป็นเม็ดอาร์คเม็ดเชื่อมเม็ดสปอตโรงงานนะครับหากเม็ดพวกนี้ไม่อยู่นะสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับแต่รถทางเพชรยนต์เรานะมีครบทุกจุดทุกเม็ดอย่างแน่นอนนะครับนี่ที่สำคัญนะดูรถตะแคงข้างหรือว่าหงายท้องมาหรือเปล่านะดูได้จากเม็ดอาร์ครางน้ำนี่นะครับเม็ดอาร์ครางน้ำตรงหลังคาตรงนี้นะครับ มันไม่โฟกัสนะขออภัยด้วยนะครับนี่เม็ดอาร์ครางน้ำนะมันจะลากยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับหากรถตะแคงข้างมานะ เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะไม่อยู่เขาจะหายไปนะครับแต่เม็ดอาร์คที่เนี่ยเรามีทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนะครับกระจกเนี่ยเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับในส่วนของกระจกรถนะมาดูภายในกันบ้างนะครับบุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะเบาะหนังตัวใหญ่ๆนั่งกันสบายๆนะมีที่วางแขนให้ด้วยนะครับด้านล่างนะปูพรมมาให้นะครับ พรมกระดุมสวยๆนะครับสะอาดสะอ้านนะดูรถใช้งานหนักก็ดูจากตรงนี้เลยนะครับนี่ รอยขีดข่วนก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะสดใสมากๆนะครับน่าใช้นะเบาะตัวใหญ่ๆนะครับนี่เบาะหนังตัวใหญ่ๆภายในบุหนังมาให้เรียบร้อย เบาะสวยๆนะเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเบาะใช้งานได้ทุกตัวนะครับด้านหลังเพดานเนี่ยนะครับหลังคาเพดานเนี่ยบุหนังมาให้ด้านข้างก็บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของติดตั้งเครื่องเสียงมาเล็กน้อยนะครับพอฟังนะครับเพราะๆนะ นี่บุหนังมาให้ทั้งหลังคาเลยจอกลางมีให้นะครับเก๊กลางมีให้เก๊สตูนี่ ตกแต่งเป็นลายไม้นะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันสักนิดนึงนะครับประตูบานสไลด์นะว่าเกิดอุบัติเหตุมาไหมนะครับดูได้เลยนี่เม็ดอาร์คนะครับครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะครับประตูบานสไลด์ก็สวยๆเลยนะครับสติกเกอร์นี่ก็ยังอยู่นะครับสติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คนี่สติกเกอร์กันรอยต่างๆครบถ้วนเม็ดอาร์คด้านล่างนะดูรถขูดฟุตบาทมาหรือเปล่าดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คด้านล่างนะก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับที่สำคัญประตูบานสไลด์นะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆแน่นอนนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีย้อมแมวนะ หากยังไม่ชอบคันนี้นะครับทางเพชรยนต์เรานะครับมีรถตู้ให้เลือกมากกว่า60คันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าเบาะหนังนะครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับหลายสเปคเลยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับผมป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับมาดูกันนะด้านหลังนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะไฟเดิมๆเลยนะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับกระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะกล้องมองหลังมีให้นะคันนี้นะครับโลโก้ Toyota Commuter ครบถ้วนนะครับนี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยเดี๋ยวไปเช็คด้านหน้านะครับ ว่าใช้ได้ไหมแต่ใช้ได้นะครับผมเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาดูกันมาดูด้านหลังนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไฟไทยเดิมไทยโกอิโตะไฟแท้เดิมนะครับ part เดิมโรงงานนะเม็ดอาร์คซีลนะครับเล็กจิกนิ่มๆนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับขายความเดิมนะครับสำหรับเพชรยนต์นะการันตีคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับหัวน็อตด้านหลังนะฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีไขปั๊ม R ปั๊ม L สองฝั่งนะครับอยู่ครบถ้วนเลยนะครับขออภัยในความ เตี้ยของผมด้วยนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็เห็นชัดนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเม็ดอาร์คทั้งสองฝั่งนะเรียงตัวมานะครับมาถึงด้านล่างอยู่ครบถ้วนนะครับไฟแท้ไฟเดิมไทยโกอิโตะนะครับ นี่ด้านหลังดูว่ามีชนท้ายเสยตูดมาหรือเปล่านะครับดูได้เลยเม็ดอาร์คของเขาอยู่ครบถ้วนนะอุบัติเหตุด้านหลังไม่มีแน่นอนนะครับภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะเก็บสัมภาระเก็บอะไรได้นะด้านหลังเนี่ยครับ นี่ ปกติแล้วนะเบาะ ด้านหลังเขาจะไม่มีช่องตรงนี้นะแต่คันนี้มีช่องให้ได้เดินได้นิดนึงนะครับนี่เปิดช่องให้เดินได้ด้วยเดินขึ้นลงด้านหลังได้เลยนะสะดวกสบายนะครับสำหรับคันนี้นะออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับจัดเต็มเลยฝาท้ายนะบุหนังมาให้ด้วยนะครับสวยๆ นี่ สภาพประมาณนี้นะครับ หากท่านใดนะอยู่แถวนี้นะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเอง ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะครับ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ดูเหลี่ยมสันผิวพรรณของฝั่งขวาบ้างดีกว่านะครับ นี่ เหลี่ยมสันคมๆนะดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มรอยตำหนิแต่อย่างใดเลยนะครับ ผิวเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับ สีสันผิวพรรณผิวบางๆนะเคาะได้เลยนะครับนี่ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ ฝั่งคนขับไม่มีช้ำนะ สวยๆกริบๆเช่นเดียวกันนะครับนี่ ซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะ อุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาโคตรดีนะครับ ไมล์ 80,000 เองนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า ออโต้บานคนขับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ ด้านหน้าอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะสักตัวเลยนะครับ สติกเกอร์ลมยางนะครับตำแหน่งเดิมๆ part เดิมโรงงาน นี่สติกเกอร์ต่างๆนะอยู่ครบถ้วนนะครับตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะคมๆนะครับ มาดูกันนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับ นี่ฝั่งคนขับก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คคมๆเลย เม็ดพวกนี้เขาจะเกิดโดย robot โรงงานเขาจะเชื่อมนะครับ หากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่นะสันนิษฐานได้เลย รถเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ มาดูเม็ดอาร์ครางน้ำฝั่งคนขับ กันบ้างดีกว่านะครับ ว่ารถตะแคงข้างมาไหมนะครับ ดูนี่ เห็นไหมเอ่ย โอเค ประมาณนี้นะครับนี่ไปถึงด้านหลังเลยนะ มีทุกเม็ดแน่นอนนะครับ การันตีให้เลย รถคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นยูริเทนนะครับนี่พวงมาลัยแน่นๆเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่าสำหรับคันนี้ เลขไมล์ 86,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมเลขไมล์น้อยๆกันไปเลย นะ 86,000 เองนะครับ น้อยมากๆนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับคอนโซลภายในไม่แตกไม่ร้าวไม่มีคราบกาวไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่อย่างใดสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆนะครับนี่จอ Android มีให้ด้วยนะครับ ผมไม่เปิดเพลงนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์คลิปผมลงไม่ได้นะครับแอร์เป็นระบบ manual ปรับได้4ระดับนะเกียร์5 speed ไม่ลอกไม่ล่อนนะครับใช้งานได้ มาดูกล้องถอยหลังนะนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนของกล้องนะ นี่กล้องมีให้กล้องหน้าหลังมีให้ครบถ้วนนะติดอยู่ตรงกระจกนี่ด้วยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับอันนี้เป็นใบสคบนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะราคาหน้าป้ายเห็นไหมคุณผู้ชม 859,000 บาทโทร <coughs> ขออภัยด้วยครับ หากโทรมานะครับภายในอาทิตย์นี้หลังจากลงคลิปนี้ไปนะผมลดให้เลย 40,000 บาท เหลือเพียง 809,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยคันนี้นะครับจัดได้ประมาณ 802,000นะครับสำหรับคันนี้ อาจจะใช้เงินออกรถนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับรถมือเดียวนะครับมือ2เป็นเพชรยนต์นะปี18นะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับ โทรหาผมได้เลยนะหากท่านใดสนใจนะครับป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ มาดูในส่วนของหลังคาด้านบนนะพลาสติกหุ้มที่บังแดดยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับนี่ ความสดของเขานะเบาะด้านหน้าได้เป็นเบาะหนังนะครับ2ตัวเลยนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นใช้งานได้ปกตินะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง D4D Common Rail นะครับเครื่อง4สูบนะ136แรงม้านะครับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับนี่ เครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะเครื่องใสกิ้งเลยนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีเนี่ยชัดเจนเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเสียงเพราะๆนะไม่ 80,000 เท่านั้นเองนะครับไม่มีกับไมค์กอไม้แน่นอนเครื่องบล็อกเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดนะครับควันไม่มีไหลนะ เสียงเพราะๆนิ่งๆแบบนี้นะเครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับมี warranty หลังการขายให้30วันนะมีปัญหาอะไรขับเข้ามาได้เลยนะครับแล้วยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะตลอด24ชั่วโมง1ปีเต็มแถมให้ด้วยนะครับสำหรับออกรถกับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ แผ่นเพจเดิมๆเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะตรงแน่นอนนะครับดูมาร์กสีแต้มสีนะครบทุกจุดเลยนะครับที่สำคัญนะฉนวนกันความร้อนนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะภายในต้องบอกว่าน่าใช้มากคันนี้นะครับพลาดไปเสียดายแย่เลยนะครับรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับหากท่านใดสนใจคันนี้นะ Toyota Commuter ปี18นะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาเลขไมล์ 80,000 เท่านั้นเองนะครับต้องรีบเลยนะครับรีบโทรเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถตู้ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ